สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชัน บนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ปิดคอมเมนต์แบบเลือกบางโพสต์ได้นะครับ ในเพจเอ่อ Facebook ของเรานะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นการทำผ่านมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของ Facebook นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเข้าไปยังในส่วนของเอ่อเมนูนะครับที่เป็นแฟนเพจของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของแฟนเพจแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของเอ่อโพสต์นะครับที่เราจะต้องการปิดคอมเมนต์กันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูของโพสต์กันได้เลยครับ ที่เป็นจุด สาม จุดนะครับ อยู่ในโพสต์นะครับ เมื่อเลือกส่วนของเมนูเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปส่วนของเมนู ใครบ้างที่สามารถแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของคุณได้ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยใน Pop up นี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อโพสต์ของเรานะครับ เดิมที่เป็น สาธารณะอยู่นะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อเมนูนะครับ เอ่อที่เขียนว่า เพจที่คุณติดตามอยู่กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเรียบร้อยกันได้เลยครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมก็จะมาแนะตรวจสอบ ตรวจสอบการตั้งค่าของผมนะครับ โดยที่ผมไปยัง ได้ทำการไปยังในส่วนของ อีก Account หนึ่งนะครับ ก็ทำการ ทดสอบนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของ การปิดคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้มีเฉพาะในส่วนของที่เป็นกดไลค์และ กดแชร์ นะครับ ก็ในส่วนของการแนะนำวิธีการปิดคอมเมนต์ในแฟนเพจ Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ STE iT Channel ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ